ตีสี่ สามสิบสามนาที ได้เวลา ในการประพฤติปฏิบัติ ให้เกิดความเคยชินให้เกิดเป็นนิสัยให้เกิดเป็น อุปนิสัยติดต่อภพต่อชาติกันไป ถ้ายังเกิดถ้ายัง ไปในสถานที่แห่งอื่นก็ให้เป็นนิสัย ให้เป็น อุปนิสัยให้เป็นความเคยชิน ให้เป็นความเคยชินกับสิ่งที่ดีก็คือนั่งสมาธิอยู่ที่ไหนก็นั่งสำรวม กายสำรวมวาจาสำรวมจิตใจ เราก็นั่งหลับตาฟัง ดูลมหายใจเข้าออกของเราเป็นยังไง ดูกิเลสที่มันพุ่งพล่านขึ้นอยู่ในใจของเรามันเกิดกิเลสตัวไหนขึ้นมา กิเลสตัว โลภ กิเลสตัวโกรธ กิเลสตัวหลงตัวไหนแสดงขึ้นมาอยู่ตอนนี้ ดู ถ้ายังไม่รู้จัก มันก็ดูอาการอารมณ์ของเรามันไปทางไหนมันเป็นยังไงมัน สังเกต ความเคลื่อนไหวของเรามันหายไปทางไหนมันอยู่ทางไหนมันอยากจะไปทางไหนมันส่งออกไปทางไหน มันส่งไปทาง ใครมันส่งไป หาตัวเราไหมอันนี้ การปฏิบัติต้องสังเกตสังกาสังเกตใจของเราเพราะว่าใจท่านบอกว่าใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธาน ถ้าภาษา ไทยภาษาทั่วไปเขาก็บอกว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าว ใจมันเป็นอะไรขึ้นมามัน ก็ปลุกแสดงออกมาปลุก ร่างกายปลุกกายปลุกวาจาเนี่ยแสดงออกมาแสดงให้เห็นเป็นผลออกมาเป็นผลของการผลิตที่ใจเป็นผลของใจที่ผลักดันออกมา ถ้ามันผลักดันออกมาในรูปของกิเลสก็ให้รู้ว่าอันเนี้ยเป็นกิเลสของเรามันโผล่ออกมามันผุโผล่ออกมา เรื่องของ ใจ มันซุกซ่อนไว้ไม่ได้มันต้องโผล่มาทางกายทางวาจาออกมา เราพยายามทำยังไงจะให้มันเป็นใจที่ดีใจที่สวยงามหรือว่าใจที่ประเสริฐทำยังไงจะทำให้เป็นใจที่ ปราศจากกิเลสนี่ก็ได้อาศัยการภาวนาการภาวนาการนั่งภาวนาแก้ไขจิตใจตนเองแก้ไขแก้ไข วันนี้ก็ เป็นคืนวัน หนึ่งค่ำแล้วเวลาผ่านไปผ่านไปผู้มาศึกษามาบวชมาศึกษามาเล่าเรียน มาศึกษาอะไรอยู่ที่วัดแห่งนี้มาศึกษาอะไรอยู่ที่ร่มเงาของพุทธศาสนา เรามาศึกษาเอาอะไร ผู้มาศึกษาก็ต้องศึกษาอย่างที่ เคยได้บอกได้กล่าวได้ พูดได้จาไปเรื่องของการศึกษาการปรึกษาการหารือปรึกษา เจ้าอาวาสปรึกษาครูบาอาจารย์ขอปรึกษาขอโอกาสศึกษาปรึกษาเรื่องนี้ มันเป็นหนึ่งมันก็เป็นการ ให้ความเคารพ ให้ความเคารพเป็นการให้เกียรติเป็นการให้ความเคารพเป็นการ แสดงตามธรรมวินัยไปด้วย การจะพูดการจะจาอะไรใน สภาแห่งนี้ มีผู้เดียวพูด ปกติก็คืออย่างที่เคย เล่าเคยอะไร สู่กันฟัง ไก่ป่าไม่ขันหลายตัว ถ้าขันหลายตัวมันเป็นไก่บ้านเขาก็จะจับไปต้มไปแกงกินไปฆ่ากินเสีย ไก่ป่าขันมักจะขันตัวเดียว อยู่ในหมู่คณะอยู่ในสภาสี่ห้าร้อยรูปก็มีแต่หลวงปู่เป็นคนพูด การจะพูดการจะอะไรเนี่ยก็กลัวไปกระทบกระเทือน ธรรมของท่านเพราะว่าไปกระทบกระเทือนผู้อื่นด้วยวาจาของเราด้วยการพูดของเรามันต้องคิดก่อนที่จะพูดพูดแล้วจะเกิดผลกระทบอะไรขึ้น พูดแล้วจะเกิดผลกระทบ ไหมพูดแล้วจะเป็นทางดีทางร้ายพูดแล้วจะแสดงอะไรออกมาอันนี้ก็เป็นเรื่องของ ไก่ป่าไม่ขันหลายตัวก็รวมไปถึงการแสดงธรรมเทศนาการแสดงเทศแสดงธรรมครูบาอาจารย์เรามี เป็นหลักมีหลวงปู่หลวงตาหลวงตามหาบัวหลวง ปู่ศรีหลวง ปู่ทองอินท่านอยู่ท่านเคย เทศท่านเคยอะไรตอนนี้ท่านก็ ล้มหาย เข้า ดับขันนิพพานไปแล้วท่านก็ หายไปแล้วส่วนเราก็ยังอยู่ก็ต้องมีไล่ไล่ลงมาครูบาอาจารย์องค์รองรองไล่ลงมาก็มีท่านเทศยกให้ท่านเทศอยู่แสดงธรรมเทศนาอบรมประชาชนญาติโยมพระเณร เป็นหลักในสายในกลุ่มของเรา พวกเราพระเล็กพระน้อยก็ ไม่ค่อยได้พูดไม่ค่อยได้จาก็มีกัน อบรมกันเล็กๆน้อยๆให้ข้อคำแนะนำให้ข้อคิดถ้าไม่พูดซะเลยมันก็จะไม่ดีไปอยู่เจ้าอาวาสนี้สังกัดที่นี่ไม่เคยพูดเคยจาไม่เคยอบรมสั่งสอนอะไรเลยกิริยามารยาทการอยู่การกินการขบการฉันการรักษาธรรมวินัยเป็นยังไงไม่เคยพูดเคยจาไม่เคยอบรมสั่งสอนอันนี้ก็ไม่ถูกอีก ทำให้เจ้าสำนักหรือว่าเจ้าอาวาสหรือว่าอาจารย์ปกพร่องต่อหน้าที่การให้การอบรมสั่งสอนงานนี้เป็นหน้าที่ที่มาขอเป็นลูกศิษย์ ขอเป็นลูกศิษย์อาจาริโยเมพันเตโหหิท่านจงเป็นอาจารย์ของข้าพระเจ้าด้วยนี่เป็นคำที่ยัง ใช้ได้มาอยู่ที่นี่มาขอเป็นลูกศิษย์นะโอปายิกังท่านมาด้วยเองด้วยไหมหรือว่าใครบังคับให้ท่านมาปฏิรูปังนี่ท่านใครมาใครสั่งให้มาใครไปจ้างให้มาไม่ได้จ้างให้มาใช่ไหมไม่ได้ไปบีบบังคับมาใช่ไหม มาแล้วเกิดความสนใจเกิด ความอยากจะศึกษาเล่าเรียนอยากจะอยู่ที่นี่ใช่ไหมอันนี้ก็ถามกันตั้งแต่มาขอเป็นอาจารย์แล้วอาจารย์โยเมพันเตโหหิ ดังนั้นถ้ามาแล้วก็รับเอาแนวประพฤติแนวปฏิบัติซึ่งที่นี่ก็มีระเบียบมีกฎเกณฑ์มี แนวปฏิบัติมีวิถีปฏิบัติเป็นไปตามนี้เป็นไปตามครูบาอาจารย์เป็นไปตาม หลวงปู่ท่านวางไว้หรือแม้แต่ พาปฏิบัติเองหรือว่าอยู่ในหนังสือคู่มือของวัดป่ากุงก็มีคู่มือระเบียบปฏิบัติปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานอันนี้เราก็ทำอันนี้ขึ้นมาแล้วก็ยึดไว้ถ้าไม่ยึดสิ่งเหล่านี้ไว้ถ้าเรา มาเจอเนี่ยเราก็คิดว่ามันจะโผล่ขึ้นมาเองลอยๆมันก็ไม่ใช่มันก็ยึดมาจากครูบาอาจารย์นั่นท่านพายึดพาทำพาปฏิบัติมาปฏิบัติแนวทางนี้มามันถึงเจริญมาถึงตอนนี้พอมาถึงตอนเราจะมาเป็นผู้ทำลายเราต้องคิดให้ดีว่าเราจะมาทำลายสิ่งดีๆปฏิปทาครูบาอาจารย์หรือว่าเครื่องดำเนินเครื่องพาดำเนินดีๆที่ท่านรักษากันไว้รักษากันไว้เรามาทำลายลงเองอยู่ที่นี่เรามาสิ้นสุดอยู่ที่ตัวเราเนี่ยให้คิดดูให้กลับมาคิดพิจารณาดูมัน ถ้าบอกว่ามันจะเร็วขนาดไหนมันก็อาจจะ หนักไปแต่ก็ต้อง เข้าข่ายทางนั้นนะลองคิดดูว่าเออเรามาศึกษานะไม่เราเรามาตั้งสำนักเราเองเรามาตั้งอาจารย์เอาเองเรามาตั้งตัวเอาเองเรามาทำตามครูบาอาจารย์ทำตามปฏิปทาพ่อแม่ครูบาอาจารย์พาดำเนินมาถ้ามาเราเป็นผู้ทำลายเสียเองมัน จบสิ้นอยู่ที่เราเสียเองนี่กุลบุตรลูกหลานผู้ มาใหม่ เข้ามาใหม่มาบวชใหม่มาศึกษาใหม่จะไปศึกษาสิ่งดีๆอริยวินัยอริยประเพณีสิ่งเหล่านี้จากตรงไหนนั่นนี้เอามาคิดเอามาคิดให้มากพากันคิดเทียบเคียงให้มากว่ามันเหมาะสมหรือยังกับตอนนี้กับสิ่งที่เราทำตอนนี้ อันนี้ก็เป็นกิริยากิริยาที่มันมาออกจากใจที่เราแสดง ผลักดันให้เราแสดงออกมาอันนี้มันก็เป็นอะไรก็กิริยานั้นก็เป็นกิเลส ที่ผลักดันออกจากจิตใจออกมามาแสดงให้โลกชาวโลกเขารู้มาแสดงขายหน้าตัวเองนี่แหละนี่ก็พากันสำเนียกไว้พากันพึงระวังไว้ถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้วรีบระงับดับลงไปอย่าให้มันต้องไปกระทบกระเทือนคนอื่นสิ่งที่ตัวเองเกิดขึ้นก็เดือดร้อนใจพออยู่แล้วแล้วมันก็ไปกระทบกระเทือนคนอื่นไปกระทบกระเทือน ปฏิปทาครูบาอาจารย์หรือว่าไปกระทบกระเทือน ชื่อเสียงหรือว่าอะไรของ องค์ท่านหรือว่าแนวทางของท่านสิ่งที่ชื่อเสียงก็ไม่สู้กับ ธรรมะอันนี้เป็นธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงวางไว้ทรงวางรากฐานไว้ครูบาอาจารย์พาดำเนินมา เป็นสิ่งที่ดีแล้วเป็นสิ่งที่ประเสริฐแล้ว กิจโฉมนุสสปฏิลาโภ การได้เกิดเป็นมนุษย์ เป็นสิ่งที่ยากเป็นถือเป็นลาภอย่างยิ่งขึ้นมาเกิดเป็นมนุษย์ให้มันได้เป็นลาภจริงๆดูสิเรามาเกิดมาเป็นมนุษย์มนุษย์ตัวหนึ่งไม่มี ไม่มีศีลไม่มีธรรมไม่มีอะไรในตนเข้ามาศึกษามาเล่าเรียนมาอบรมมาสั่งสอนตัวเองจนเกิดความบริสุทธิ์หลุดพ้นขึ้นไปเนี่ยอันนี้มัน จะเกิดอะไรผลอะไรดีขึ้นกับเราบ้างอันนี้เอามาคิดมาใคร่ครวญให้มากอย่าปล่อยเนื้อปล่อยใจอย่าปล่อยไปตามอารมณ์อย่าปล่อยไปตามอำนาจของกิเลสอย่าปล่อยไปตามความอยากของตัวเองความอยากความดิ้นรนอยากอันนั้นอันนี้อยากเป็นนั่นเป็นนี่อยากได้นั่นอยากได้นี่อยากนั่นอยากนี้อันนี้คือความอยากมันผลักดันให้เราเป็นทุกข์ท่านบอกว่าให้ระงับความอยากอย่า ถ้าอยากแล้วมันเป็นทุกข์อันนี้ครูบาอาจารย์พูดบ่อยๆไม่ได้อยู่กับท่านนะอย่าไปอยากนะถ้าอยากแล้วมันเป็นทุกข์ท่านว่าอย่างนั้น มันก็ตะไม่ ไม่ไม่ผิดเพี้ยนอะไรแหละท่านบอกว่ามันเป็นทุกข์มันก็เป็นทุกข์ อันนี้ความอยากมันก็มาจากใจของเรานี่แหละใจมันผลักดันออกมาพออยากแล้วมันก็อยู่เฉยไม่ได้มันก็วิ่งวนไปตามความอยากนั่นแหละผลักดันอยากจะทำนั่นอยากจะทำนี่ไปหานั่นหานี่มาให้มันกว้านเข้ามาให้มันใส่ความอยากตัวเองเขาพยายาม ระงับไว้แล้วก็ บางสิ่งบางอย่างให้มีสติระลึกรู้ด้วย อันนี้เราทำอะไรมันมีเหตุมีผลอะไรเป็นยังไงมายังไงถ้าไม่เอาเหตุผลของกิเลสมาทับเข้ามา ปรับปรุงมาแก้มาใส่เราก็ ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเอาเหตุผลของกิเลสเอาเหตุผลของความอยากเพราะความอยากเพราะความคันในจิตในใจเพราะความอยากอะไรอยากมีชื่อเสียงอยากเด่นอยากดังอยากนั่นอยากนี่อยากอันนั้นอันนี้อยากได้ลาภสักการะอยากอันนั้นอันนี้ก็ อยากให้คนมา เป็นลูกศิษย์ลูกหาอะไรก่อนอันนี้ก็เป็นความอยากอยากที่มันไม่เป็นธรรม ถ้ามันมีเหตุผลมันมีเพียงพอที่จะเป็น เอ่ออันนี้ก็สมควรแก่ธรรมอันนี้ก็สมควรแก่ฐานะก็อันนี้ก็สมควรแก่อัตภาพก็ ยังเป็น ชั่วครั้งชั่วคราวให้มีสติอย่างเช่น ทำนั่นทำนี่อยู่นี่แหละทำกุฏิกุฏางทำนั่นทำนี่อยู่ที่สำนักนี้ก็ไม่พยายามไม่พยายามให้พระเณรเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการก่อการสร้างการทำอะไรทำงานทำการผสมปูนขุดดินสินไม้อะไรเนี่ยไม่ได้ให้เข้าไปยุ่งก็พยายามรักษาวัดวาศาสนาของตัวเองรักษาวัดก็คือวัตระวัดปฏิบัติข้อประพฤติปฏิบัติของตัวเองลงไปแค่นั้นก็ มีนั่งสมาธิเดินจงกรมภาวนาสวดมนต์หัดแค่แค่นี้อยากให้ทำอยู่แค่นี้ตั้งใจให้ทำแค่นี้ไม่ให้เป็นการรบกวนพระเณรเราถ้าอยู่วัดใหญ่ขึ้นมามีภารกิจมีนั่นมีนี่มากมันก็เสียเวลาในการปฏิบัติธรรมมันเสียเวลา ในการ เดินจงกรมนั่งภาวนาจึงไม่อยากจะเอาเรื่องอื่นเข้ามาแทรกอีกเรื่องการก่อการสร้างการนั่นการนี้ทำนั่นทำนี้เพื่อจะรองรับ ความขยายตัวหรือว่าครูบาอาจารย์หรือว่าการต้อนรับพระอาคันตุกะพระเถระต่างๆที่เข้ามาเป็นการปฏิสันถานการปฏิสันถานการต้อนรับมันก็เป็นธรรมอันหนึ่งปฏิสันถานการต้อนรับบางทีก็อาจจะตำหนิติเตือนว่าสร้างไปมากสร้างนั่นสร้างนี่ไปมากทำไมจะต้องสร้างอันนั้นอันนี้เราก็คิดไปตำหนิติเตือนที่นั่นที่นี่แต่เวลาเราไปที่อื่นเราไปวัดนั้นวัดนี้มีไหมไปหากลางกฎอยู่ตาม ต้นไม้ชายคามีไหมมีเอากลดไปนอนอยู่กลางต้นร่มไม้มีอะไรไหมก็มีพระแต่กับพากันเดินหากุฏิอยู่ที่นั่นที่นี่หรือมาอยู่ที่นี่มีไหมที่ใครเข้าไปนอนอยู่ข้างคอกวัวเออขอนอนอยู่คอกวัวนี่แหละอยู่สมถะสันโดษมันมีไหมมันไม่มีทุกวันนี้มันไม่ได้มีนิสัยอย่างนั้นแล้วกรรมฐานต่างๆมันหดหายไปแล้วมันจะไปหาแต่กุฏิดีๆกุฏิอยู่เผลอๆกุฏิไหนมีแอร์ไปอยู่เข้าไปอีกเออกุฏิไหนมีแอร์มีนั่นมีนี่อันนั้นก็ เลยเข้าไปอีกแล้วเลยกรรมฐานนะมันไม่มีใช่วงกรรมฐานไม่มีนิสัยของกรรมฐานเข้ามา อันไหนก็ เหมาะสมกับฐานะฐานะอะไรฐานะของพระนวกะพระภิกษุผู้บวชใหม่ผู้มาศึกษาผู้มาแสวงหาความหลุดพ้นผู้มาแสวงหาทางพ้นทุกข์ ก็เข้ามาศึกษามาเล่าเรียนอันนี้ก็อันนี้กลายไปเป็นศึกษาคนอื่นกลายไปเป็นตำหนิติเตือนวัดนั้นก็สร้างวัดนี้ก็ก่อวัดนี้ก็นั่นก็นี่ ไปตำหนิติเตือนติโทษคนอื่นมันก็เลยไม่สู่การปฏิบัติการปฏิบัติก็คือการ ก่อให้เกิดสิ่งดีๆเกิดธรรมะอยู่ในจิตในใจของตัวเองเนี่ยจิตใจของตัวเองก็คือนำหลักธรรมมาแก้แก้ไขจิตใจแก้ในความคิดนี่อันนี้ความคิดความปรุงความแต่งของเราเนี่ยมันปรุงไปด้านไหน พอมันปรุงคิดตำหนิติโทษอันนั้นอันนี้อันนั้นก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ดีติไปอยู่นั่นน่ะมันติไปคนอื่นมันส่งออกข้างนอกมันก็ไม่ใช่การปฏิบัติเข้ามาการปฏิบัติมันต้องกลับเข้ามา กลับมาติตัวเองอันนี้ก็ไม่ดีอันนี้อันนี้นิสัยนี้ก็แย่อันนี้ ก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ดีติตำหนิติโทษขัดเกลาเจ้าของอยู่ตลอดอย่างนี้มันก็จะเป็นธรรมเป็นธรรมขึ้นมาวันละเล็กวันละน้อยทีละเล็กทีละน้อยทุกขณะจิตต่อไปทุกสติจดจ่อดูตัวเองอยู่นี่แหละอันนี้แหละเป็นธรรมเป็นสิ่งที่ควรจะประพฤติปฏิบัติให้มากแล้วก็ ออกมาข้างนอกมันก็ดูสวยงามพอออกมาเป็นอาการข้างนอกการแสดงออกทาง กาย ทางการเคลื่อนไหวทางนั่นทางนี้ ทางความประพฤติปฏิบัติกิริยาไปตามหลักธรรมหลักวินัยในทางหลักวินัยก็คือหลักอะไรเสขิยะ เสขิยาเสขิยา เสขิยวัตรหรืออะไรเสขิยาเราจะไม่พูดเราจะไม่แสดงธรรม เราจะไม่ดื่มไม่กินไม่ฉันสุรุสุรุอะไรเนี่ยไม่ฉันอะไรท่านมีบอกไว้หมดสามสิบกว่าข้อสามหมวดหรืออะไรเนี่ยดูเสกียวัตรเสกียา แม่ชีเขาก็ศึกษาเขาก็ดูเขาก็ นำไปประพฤติปฏิบัตินะที่วัดปะกุงที่อยู่กับหลวงปู่เขาก็เอาไปเสกียวัตรของพระนี่แหละไม่ใช่ว่าให้พระอย่างเดียวมันเป็น มารยาทมันเป็นมารยาทของ พระพุทธเจ้าที่ท่านเป็นกษัตริย์ท่านก็เอามา มารยาทมาให้เราทำมาฝึกมาทำว่าโดยมารยาทมารยาทมันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มารยาทการเดินการไปการ มองเข้าไปในบ้านไม่ใช่ เดินหมุนหน้าหมุนตาลอยหน้าลอยตาส่องนั่นส่องนี้ท่านบอกว่าให้เดินยังไงเดินสำรวมการเดินบิณฑบาตเดินสำรวมยังไงการมองพื้นมองอะไร การมองคนมองอะไรหรือการพูดการจานี่อันนี้เราก็ขาดอยู่เรื่องของความเคารพเรื่องของ การขอโอกาสขอโอกาสครับเนี่ยอันนี้ต้องขอโอกาส อย่างที่พูดพูดหลายครั้งแล้วเนี่ยเมื่อกี้ก็ พูดสวนกันขึ้นมาก็ อันนี้ก็เสียมารยาทแล้วก็เสีย วินัยตัวเองไปด้วยอันนี้ก็พูดกันสวนกันขึ้นมาคนหนึ่งกำลังพูดคนหนึ่งถ้าภาษาบ้านเราก็ ถ้าภาษาโลกโลกที่เขาพูดหยาบๆเขาก็บอกว่าเสือกอันนี้มันก็ไม่ดีแต่ถ้าเราเป็นพระแล้วเราก็ต้องระมัดระวังเข้าไปอีกพูดจาคุยกันด้วยธรรมด้วยการปฏิบัติธรรมทุกอาการให้มันเป็นการปฏิบัติธรรม เห็นไหมพอพูดปุ๊บขอโอกาสปุ๊บเป็นการปฏิบัติธรรมพอไม่ขอปุ๊บมันเป็นการปฏิบัติกิเลสมันสวนออกมาตาม กิเลสของตัวเองอันนี้เราต้องระวังสติสติเตือนใจอย่าให้มันคุ้นเคยอย่าใช้นิสัยเดิมๆหรือว่าเอา ความเป็น โลกความเป็น กิเลสของเราเดิมๆที่เราเคยใช้อยู่ประจำออกมาใช้เราต้องระงับลงไปเรามาปฏิบัติเราจะต้องหัดใหม่เราต้องฝึกใหม่นี่คือการฝึกใหม่มาฝึกมาหัดมาขัดมาเกลาถ้าไม่งั้นมันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆไม่หาที่ปล่อยที่วางไม่ได้กิเลส ที่มันฝังอยู่เนื่องแน่นอยู่ในขันธสันดานเราก็จะฝังเราต่อไปเรื่อยๆหาวันหลุดหาวันปลดหาวันปล่อยไม่ได้นี่ก็เป็นคติที่เอามาเล่ามา ให้แสดงให้พวกท่านทั้งหลายได้ฟังได้ผู้ฟังได้ฟังแม้แต่ฆราวาสญาติโยมก็นำไปประพฤติปฏิบัติได้สำรวมใจนี่คือการสำรวมใจสำรวมใจสำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจมันลงมาด้วยกันเนี่ยพอสำรวมใจปุ๊บ วาจาก็สำรวมกายก็สำรวมมันจะรวมออกมาด้วยกันมันจะ มันจะออกมาพร้อมกันเพราะว่าใจเป็นนายอย่างที่บอกใจเป็นนายกายเป็นบ่าวใจเป็นนาย ของวาจาใจเป็นนายของกาย ถ้าเราคุมใจได้แล้วรักษาใจได้แล้วมันรักษา รักษาใจก็คือรักษาให้มันอยู่ในทำนองของธรรมให้รักษาให้มันอยู่ในศีลธรรมอันนี้คือรักษาได้แล้วถ้ารักษาได้แล้วมันก็นำจากความสุขมามาให้เรามันไม่ได้นำความทุกข์มาให้เราไม่เหมือนปล่อยเนื้อปล่อยใจไปตามอำนาจกิเลสมันก็จะไปตาม ความเคยชินความถนัดความเคยชินของมันกลายเป็นสร้างทุกข์ก่อกวนเรื่องนั้นเรื่องนี้นำทุกข์เข้ามาสู่ใจเราทางที่ ถูกทางที่ควรทางที่เป็นมัชฌิมาปฏิปทาที่ครูบาอาจารย์ได้พาดำเนินก็คือการนั่งสมาธิภาวนาเดินจงกรมภาวนาภาวนาให้มากถ้ามันเก่งมากเดินวันละ สิบชั่วโมงดูมึงจะเก่งไปขนาดไหนมึงสู้อันนี้ด่าตัวเองไม่มีใครว่าอะไรด่าตัวเองตำหนิตัวเองยิ่งเป็นธรรมยิ่งเป็นธรรมขึ้นไป ก็ขอฝากให้ท่านทั้งหลายทั้งพระเณรทั้งฆราวาสญาติโยมได้ ดูได้ศึกษาจิตใจระมัดระวังจิตใจตัวเองอยู่ใน วันหนึ่งวันหนึ่งให้มี สิ่งบังคับสิ่งควบคุมจิตใจก็ด้วยสติให้จดจ่ออยู่กับธรรมให้อยู่กับหลักของธรรมถ้ามันกระเพื่อมขึ้นไปทางไหนก็พยายามรีบดึงกลับมาใหม่ๆก็การฝึกก็คือมันก็ไม่ทันไม่ทันอารมณ์ของตัวเองพอมันไม่ทันเราก็รู้ว่าเออครั้งก่อนเคยเป็นอย่างนี้ครั้งต่อไปจะสำรวมสังวร จะสำรวมระวังเหมือนการแสดงอาบัติว่าครั้งสาธุสาธุสุตุปันเตสังวริสามิข้าพเจ้าจะ สังวริตข้าพเจ้าจะสำรวมไว้ครั้งต่อไปจะสำรวมไว้จะไม่เป็นอาบัติอีกแล้วจะไม่มาแสดงอีกแล้วอันนี้ก็คือการแสดงอาบัติที่มาพูดมาจาต่อกันต่อ ผู้อาวุโสกับผู้พันเตผู้พันเตก็แสดงต่อผู้อาวุโสผู้อาวุโสก็ต่อพันเตเหมือนบอกกันว่าเออข้าพเจ้าผิดคำอันนี้อันนี้ต่อไปจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วจะไม่ทำอีกแล้วมันก็จะเป็นความสวยงามเป็นเป็น ปฏิปทาที่ได้ดำเนินกันมาและก็นำมาประพฤติปฏิบัติจริงไม่ใช่สักแต่ว่าพูดไปวันๆหรือว่าให้มันหลุดปากออกมาอย่างเดียวนั่นเป็นอาการของกายอย่างเดียวของวาจาอย่างเดียวแต่เราให้มันเป็นอาการของใจด้วยให้มันเป็นธรรมขึ้นมาด้วยใจที่เป็นธรรมนี่แหละจึงจะเป็นความสุขวันนี้ก็ขอยุติลงเพียงแค่นี้ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านทั้งหลาย ทุกทั่วหน้ากันเถิด